ต่างๆเนี่ยจะมีบทลงโทษ
โอ้มีลงโทษด้วย
เราจะถามคำถามไป เช่นอ่ะแปลนชอบกินอะไร พี่ก็จะนับ1
ครับผม
2 3แล้วก็ตอบขึ้นมา
พร้อมกัน
เป็นการทายใจอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเกิดตอบถูก อีกฝ่ายหนึ่งก็จะโดนหนีบ
ทำโทษ
ทำโทษ
จะมีไม้หนีบ
จะมีไหมหนีบอันนี้
คุณสามารถเลือกได้นะว่าจะหนีบตรงไหนก็ได้
ใช่
จะหนีบตรงไหนก็ได้
ถูกต้องมีนชอบทานอะไรที่สุด เดี๋ยวเราจะนับ1 2 3แล้วตอบมาเลย
พี่อ๋องเราให้ตอบเป็นเมนูไหมหรือยังไงดี หรือมันจะกว้างไปไหม
เอาเมนูหรือจะเอาประเภทอาหาร
เอาประเภทอาหารหรือเอาเมนู
ได้หมดเลยครับ เมนูก็ได้
เอาเป็นเมนูเป็นเมนูเอาเป็นเมนูเป็นเมนูเป็นเมนู
เอาไม่เอา เมนูก็ได้เพราะว่ายังไงก็รู้
นะฮะมาลองดูว่าเขาจะรู้ใจกันหรือเปล่า
มีนชอบทานอะไรหนีบตรงไหนก็ได้
ว่าจะหนีบตรงไหนก็ได้ จะหนีบตรงไหนก็ได้ครับ เอาเลยฮะเชิญครับหุยตรงไหนดี
ต้องหนีบที่ตัวไหมหรือว่าที่เสื้อผ้า
ได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลย
ได้หมด ถ้าเกิดคุณแบบกลัวพี่เขาเจ็บก็หนีบเสื้อผ้า แต่ถ้าเกิดอยากให้เขาเจ็บปวดก็หนีบอย่างอื่นได้
ใช่ หนีบได้หมดนะครับโอเคนะครับอ่ะแปลนโดนทำโทษไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
เรียบร้อยฮะ
เขาแบบ
มีนต้องทายใจแปลนนะฮะว่าแปลน ชอบสีอะไร มากที่สุดอะไรอ่ะ ง่ายเหรอ
ง่ายหรอ
ไม่ความหมายคืออาจจะเพราะสำหรับวันนี้ก็ได้นะ
เออ
อาจจะสำหรับ1 2 3ครับ
สีดำครับ
สีเขียวครับอ้าว
นี่ไง
แ
อ้าว
ฟนโกงอ่ะ
ฮะ
ไม่ ก็วันนี้เมื่อกี้อยู่ดีผมอยากชอบสีดำ
ก็
เหรอ
ตอนนั้นพี่ก็ว่าแฟนชอบอีกสีหนึ่ง อ๋อเฉพาะวันนี้
จะเฉพาะวันนี้
อ่ะได้เราไม่ติดเราไม่ติด
เอ้า
อ่ะ แต่แล้วแต่ไง
อ๋อเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแบบนี้แหละยิ่งมันยิ่งสนุกโอเค
ผมหนีบเสื้อผ้าคุณนะ
อ่ะ เอาละฮะด้านนี้อุ่นหนีหู
หนีบหูกว่ากันระหว่างภูเขากับทะเล
อ่า
ระหว่างภูเขากับทะเลมีนชอบไปเที่ยวที่ไหน
เอาขึ้นมาเลยนะ
เขาเหมือนจะแก้แค้นกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
เอาละมาเป็นโอกาสของมีนครับ
อะไรอะไร
ผมว่ารอบนี้ไม่หนีบเสื้อแล้วนี่
เออ
ร้อย
เธอ
ร้อยเปลี่ยนที่ไหม
มันเข้ากับเสื้อเธอดีเหมือนกันนะ
น้ำตาไหลเลย
อุ้ยอะไรอะตรงไหนอะ
นี่ผม
อ๋อโอเคนะ
เอ็นดู
มา แพลนครับชอบไปเที่ยวที่ไหน ระหว่างภูเขา หรือทะเล คำถามเดียวกันเลยครับพร้อมนะรอสัญญาณครับ1นี่หน้าตาก็ดูมั่นใจมากเลยนะ2 3ครับ
ทะเลครับ
ทะเล
เอาสิ
ถ้าเกิดคุณ ตอบตรงกับเขา นั่นแสดงว่าใครจะต้องโดนหนีบ
แปลนต้องโดนหนีบครับ
แปลนต้องโดนหนีบ
เพราะถ้าถามแปลนแล้วมีนสามารถทายใจได้
ใช่
เอาแล้วครับโอ้โห แม่ เป็นไงล่ะ อ่ะ มีน ตรงไหนดี
<laughs> น่ารักไม่ได้เจ็บมากเธอ
หนีบหู ไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
โอเค
ต่อเลยครับ
ต่อเลย น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยน ต่อครับพี่อ๋อง
มีนแปลนให้เลือกดอกไม้ให้ด้อมทูวิชที่มาดูวันนี้ จะเลือกอะไร ระหว่างกุหลาบขาวหรือลิลลี่ขาว
อันนี้คือ
ถามมีนก่อน
ถามมีนก่อนถาม
อ๋อ
ถามมีนก่อน
มีนก่อน
คือผมต้องเดาใช่ไหมครับ
ถามมีนก่อน
ถามมีนครับ
ว่าถ้าเกิดจะต้องเลือกดอกไม้ให้ด้อมทูวิชที่มาดูวันนี้เนี่ยจะเลือกอะไรระหว่างกุหลาบขาวหรือลิลลี่ขาวถามมีน
แล้วใครเป็นคนตอบฮะ
ถามมีนตอบทั้งคู่ไง
อ๋อ
ตอบทั้งคู่เหมือนเดิมครับ
ถามมีน
แต่ว่าคนตัดสินจะเป็นข้อให้ทายใจมีน
ถูกต้อง
เออ
แปลนต้องทายใจมีนว่าเขาจะเลือกดอกไม้อะไรให้กับทูวิชในวันนี้
ถูก ใช่ แปลนต้องทายใจมีน
พร้อมไหมฮะ
ครับ
ครับ
ฟังสัญญาณนะ1 2 3ครับ
ลิลลี่ครับ
ลิลลี่ขาวครับ
เอาละสิ เอาสิ
ผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เมนไม่ได้ฮะไม่ได้โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
แก
นี่
สนุก
ชอบอ่ะ อ่ะ เป็นโอกาสของแปลนครับแปลนจะหนีบตรงไหน แปลนจะหนีบตรงไหน
คือเหมือนเขาก็เกลียดกันแต่เหมือนเขาก็รักกันในเวลาเดียวกันเข้าใจปะ
เนาะ คือตอน
เขาห้ามหั่นแต่พอให้ทำลายกันเขาก็ทำไม่ลง
จริง สุดท้ายก็รักกันเหมือนเดิม
ถูกไหมเธอทำอะไรที่ Siam Paragon ระหว่างหาของกินอร่อยอร่อยหรือช้อปปิ้ง
ต้อง รอบไม่ถามแปลนใช่ไหมฮะ
ทายใจแปลนทายใจแปลน
ทายใจแปลนนะฮะทายใจแปลนนะครับระหว่างหาของกินอร่อยอร่อย
หาของกินหรือช้อปปิ้ง
หรือว่า ช้อปปิ้ง
ตอนเนี้ยก็เหมือนผมทายใจเขาเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ผมต้องหาอะไรที่มันตรงข้ามกับที่เขาจะตอบไง
อ้าวไม่รู้ไม่รู
มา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 
นี่แหละความสนุกของเกมนี้มันอยู่ตรงนี้แหละฮะ
้ 1 2 3
หาของกิน
หาอะไรกิน
อ้าว สายถูกครับ
ฉีกจะฉีกเหรอ
หาของกินนะครับเพราะฉะนั้น มีนจะได้ทำโทษแปลนครับ
จ้า
เชิญเลยฮะ อุ้ย อะไรอ่ะ
เขาหนีบนิ้วนางข้างซ้ายด้วยอ่ะ
นิ้วชี
นิ้วชี้นิ้ว้ชี้
อ๋อเหรอเหรอ
นิ้วชี้เขาหมายถึงให้แปลนเป็นผู้นำหรือเปล่าหรือยังไง
อ่า
เอาได้นะไม่ติดเลย เอาผมติดนิดนึง
ผมไม่ติดด้วยไม่ติดด้วย
หรือเป็นการบ่งบอก
เออ
สั่งเรามาเถอะเราพร้อมจะทำให้
อืม
แบบนี้2 3
หมดยังหมดยัง
หายไปไหนอ่ะ
เอ๊ะหมดแล้วเหรอ
มันมีที่หูอีกอันอยู่ไหน
เออนี่ไง
นี่ไง4
ทั้งหมด4อัน
มี4อัน
นะครับส่วนของมีน1 2แค่นี้เลยใช่ไหมครับ
แค่นี้เลย
มีแค่2อันนะ
มีนครับ
สิทธิ์อยู่ในมือมีนแล้วครับ
ครับ
สั่งให้แปลนทำอะไรก็ได้
หนึ่งอย่างครับ
จะให้เดินเท้าไปนครนายกตอนนี้ก็ได้
ไกลไปไกลไปไกลไปฮะอ๋อง
อ๋อไกลไปเหรอไกลไปเนาะ
ไกลไปครับ
เอา อะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เอาเบาๆเบาๆแล้วกันครับ
ครับผม
ได้
เป็นแบบเอางี้แล้วกันเผื่อคนไปไหนมาไหนที่พารากอนแล้วแบบอาจจะไม่เคยดูบังเอิญรัก มันมีซีนหนึ่งในบังเอิญรักอ่ะ
จ้า
ครับ
เห็นเขา
ซีนไหนซีนไหน
ชอบพูดป๋าขาป๋าขาอะไรเงี้ย
อ่า เออ ป๋าขา อืม
ผมให้เขาแต่ผมไม่ตัดสินเองนะ
ครับ
ให้เขาพูดป๋าขาจนกว่าแฟนคลับจะพอใจแล้วกัน
เอาสิให้ทูวิสเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่นี่นะโอเคอ่ะพร้อมไหมครับแปลนยังครับยังครับยังครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อย่าใจง่ายอย่าใจง่ายอย่าใจง่าย
เอออย่าใจง่าย
พี่อาร์ตคู่นี้เขามันดีว่ะ
เอามัน
ชอบ
ผมขอเตรียมอย่างหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ยังไงฮะ
เขาเพิ่งทำร้ายผมไปใน story IG ผมขอเอาคืนหน่อยได้ไหมฮะช่วยกันนะช่วยกันเอาคืนนะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ว่าพวกใครเยอะกว่า
โอ้โห โอ้โห
อ๋อที่คุณไปทำ
เชิญฮะ
แฟนถามออกว่าเดี๋ยวมีเกมอีกใช่ปะ
เสียงอะไร
ป่าขาป่าขา
พี่อาร์ตครับเสียงอะไรอะครับ
ไม่ได้แทบไม่ได้ยินเลยนะเนี่ย
มันจับใจความอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันดูไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งอ่ะ
มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะ ใช่ จริงนะ
ป่าขา ไม่มีนิ้วโป้งเลย
เขายังไม่พอใจฮะแฟน
พอใจยัง
โอ้ย
ยัง
นอกจากไม่มี
ยัง
thumb up แล้วมี thumb down ด้วยนะที่บอกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนั้นนะขอหวานๆขอหวานๆที
เอาจริงๆป้ามันต้องมีป๋าเป็นตัวประกอบ
จริง
เราให้เขาอ่ะเรียกอีกฝ่ายหนึ่ง
เขาถึงจะแบบ inner จากฉากนั้นจริงๆ
อ่ะ
อ้าวทำไมลงที่ผมอ่ะ
มีนคุณก็ยืนเป็นป๋าให้เขาหน่อยเพื่อเสียงเขาจะดูอ่อนอ้อนออซอมากขึ้น
อ๋อได้
ผมลืมซีนนั้นไปแล้วอ่ะ
พร้อมแล้ว 1 2 3
ป่าขา
ยังฮะแปลนครับยังฮะทูวิสยังไม่มีนิ้วโป้งเลย
แป นเชื่อพี่อ่ะแปนลุกขึ้น
ยังไม่มีเลย
หลักการแสดงนี่นะลูกนะ บางทีอ่ะถ้าเกิดพูดแต่เสียงแล้วมันยาก มันต้องแสดงท่าทางออกมาด้วย
ถูกต้อง
เข้าใจยัง
นี่พี่อ๋องเขาก็นักแสดงเหมือนกัน
เออ มันต้องมีท่ามีทางออกมาเข้าใจยังอ่ะเอาใหม่
แบบนี้ โอเค อีกหนึ่งครั้งแปลนฮะ
หนึ่งแปนเชื่อพี่นะ
เอาใหม่มาไอ้ต้องใช้
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
ป่าขา
ซบด้วยสิซบด้วยอ้อนอ่ะเขาต้องซบ
ป่า
ต้องซบอีก
เอา ให้ไหมให้ไหมให้เหอะให้เหอะให้เหอะโอเค
โอเคไหมพอใช้ยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
ให้ยัง
อ่ะโอเคนะทูวิสทุกคน
เกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้ว
โอเคขอเสียงให้มีแปล
เย้
น